สวัสดีค่ะ มีไม่กี่เมืองในประเทศไทยที่จะปรากฏวีรบุรุษสร้างคุณงามความดี ประทับไว้ในแผ่นดิน และยิ่งถ้าเป็นวีรสตรีด้วยแล้ว ยิ่งมีไม่มากนักค่ะ แต่หนึ่งในจำนวนที่ไม่มากนั้น หนึ่งในนั้นคือคุณหญิงโม ท้าวสุรนารีหรือย่าโม ที่ชาวโคราชและชาวไทยให้ความเคารพนับถือค่ะ
ท้าวสุรนารีหรือย่าโม เป็นชาวเมืองนครราชสีมาโดยกำเนิด เกิดเมื่อปีระกาพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสี่ วีรกรรมของย่าโมประจักษ์ขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งเจ้าอนุวงศ์เจ้าครองเมืองเวียงจันทร์ยกทัพมาประชิดเมืองโคราช เป็นเวลาเดียวกันกับที่พระยาปลัดทองคำหรือพระยาสุริยเดชวิเศษฤทธิทศทิศวิชัย สามีของคุณหญิงโม ผู้รักษาเมืองนั้นไม่อยู่เพราะไปปราบการจลาจลที่เมืองขุขันธ์ จึงทำให้เจ้าอนุวงศ์ตีเมืองโคราชได้โดยง่าย แต่หลังจากนั้นคุณหญิงโมได้รวบรวมผู้คนสร้างกลอุบายให้ทหารลาวที่ยึดเมืองนั้นตายใจเมาหมายด้วยสุรา ก่อนจะร่วมกันขับไล่ทหารลาวออกจากเมืองโคราชไปได้ และเมื่อเรื่องราวทราบไปถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงโปรดเกล้าสถาปนาคุณหญิงโมเป็นท้าวสุรนารี เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งขณะนั้นคุณหญิงโมมีอายุได้ ห้าสิบเจ็ด ปีค่ะ ท้าวสุรนารีถึงแก่อสัญกรรมเมื่อเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า สิริรวมอายุได้ แปดสิบเอ็ด ปีได้มีการฌาปนกิจศพและสร้างเจดีย์บรรจุอัฐิไว้ณวัดศาลาลอย ซึ่งเป็นวัดที่ท้าวสุรนารีได้สร้างไว้ ปัจจุบันวัดแห่งนี้เป็นที่ที่ชาวโคราชเข้ามาสักการะย่าโมอย่างต่อเนื่องทุกวัน ในส่วนของอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนั้นได้ก่อสร้างขึ้นภายหลังโดยศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีเป็นผู้ออกแบบร่วมกับพระเทวาภินิมิตตั้งเด่นเป็นสง่าณใจกลางเมืองนครราชสีมาค่ะ
ในงาน Thailand Biennale Korat สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะจัดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เมื่อมาเยือนจังหวัดนครราชสีมาแล้ว ต้องไม่พลาดมากราบย่าโม ศูนย์รวมจิตใจของคนโคราชกันนะคะ เพราะเรื่องราวของผู้คนคือส่วนหนึ่งที่จะสะท้อนความเป็นมาของศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ